อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีมาเลยจ้าพี่น้องจ๋าเบ้ยพี่น้องจ๋าเพิ่นว่า เดี๋ยวเขาเจ้าก็ว่าไปเลียนแบบเขาเจ้าอีก ตำบักแตงตำบักแตง ส้มเนื้อแหนมหมู แนวกลับก็เห็นเห็นตามที่ถ่ายเบิ่งตอนแรกแล้วพี่น้อง แก้มสายบัวนำ อืม เหลือหมู่บ้านนอน ค่าแขว อืม สิบอกหนึ่งสู่ฟัง สิบอกนิทานก่อนสู่ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ช่วงไร่ช่วงนายามไร่ยามนายามนี่แหละ คิดพ้อ คิดพ้ออดีต แต่กี้เนาะพ่อใหญ่อ้วนเลามาอยู่นำข้อยใหม่ใหม่เลาเฮ็ดนาบ่เป็นเดะ เลาเฮ็ดนาบ่เป็น อีพ่อข้อยเลาก็สอนมาอยู่ใหม่ใหม่เลาบอก อืม สอนตั้งแต่วิธีเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อรถไถ อีพ่อข้อยเลาบอก เปลี่ยนล้อได้จั่งใดจั่งใด อิหยังจั่งใดแหน่ เลาบอก อืม พอแต่พ่อเฒ่าบอกเพิ่นก็นำซะซั้นแหล้ว อืม ไถฮุดนา มื้อรุนมา พาเมียออกไปนาแต่ดึกดึก ไปแล้วบ่เพิ่นก็จอดให้ข้อยลง ให้ข้อยลงเถียงนา ว่าเอ้าบ่ให้ข้อยไปเบิ่งนำบ่ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ จอดให้ข้อยลงเถียงนาก่อน เพราะว่าเถียงนากับหม้องสิไปไถน่ะมันอยู่คนละฝั่ง หม้องไปไถอยู่โนนนา หม้องเถียงนาอยู่โนนนาอีกหม้องหนึ่ง สบายว่าซั้นบ่เป็นหยังจื่อได้อยู่ว่าซั้น เพิ่นบอกข้อยนะ ข้อยว่าเออคันจื่อได้ข้อยก็สิบ่ขึ้นไปเบิ่งนำข้อยว่า ข้อยสิเฮ็ดแนวกินท่าอยู่เทิงเถียงข้อยว่า เพิ่นก็ขึ้นไปซั้นแหล้วผู้เดียวเพิ่น โดนเติบ ข้อยก็ซอมเลา แนมเบิ่งเลาไถไถ ไถฮุดไถนาอยู่ไร่เดียวบ่ไปไสจักเทื่อ ข้อยเลยว่าเอ้า ไร่นาไร่น้อยน้อยคือไถบ่ไปไสมาไสแท้ข้อยว่า คิดนำซั้นแหล้ว ข้อยก็เลยย่างไปส่อง ข้อยเห็นเลาบ่แล้วง่าย เลยย่างไปส่อง ข้อยว่าเอ้ายายอ้วนข้อยว่า ไถนาไร่เดียวมันคือบ่ไปไสมาไสจักเทื่อแท้ข้อยว่า จักไถยากยากไถนามื้อนี้ว่าซั้นเพิ่นว่า จักมันเป็นอิหยังมันคือไถยากแท้บุว่าซั้นเพิ่นว่า ข้อยก็สังเกตเดะ ข้อยเห็นก้อนขี้ไถเพิ่นก้อนเฮา อู้ย ก้อนบักใหญ่ มันก้อนใหญ่ผิดสังเกต เอ้า ก้อนขี้ไถเจ้าคือก้อนใหญ่แต่ข้อยว่ามื้อ จักว่าซั่นเพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่าจอดคุยเหล็กกันนะข้อยว่า เลาก็เลยจอด ก่อนที่ก่อนที่ข้อยสิบอกเลาจอดน่ะ ข้อยก็ยืนซอมเลา ยืนซอมเลา ว่าเลาไถจั่งใดแหม เลาก็บืนล้มอบล้มอากอยู่ รถไถก็บืนแอ่งแง่งแอ่งแง่งอยู่บ่ไปบ่มาจักเทื่อ ก็เลยบอกเลาจอดรถ ข้อยก็เลยไปส่องเบิ่งล้อรถไถ <laughs> ใส่ล้อรถไถกลับทาง <laughs> คันเราใส่ถูกทาง มันก็สิไถง่ายแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเราใส่บ่ถูกทาง ผานไถมันก็สิลงลึกโพด มันก็สิ มันก็สิบืนแรง มันสิแพ้แรงเรา อื้อ แพ้แรงเรา แพ้ แพ้แรงควายเหล็กพร้อม มันบ่ไปบ่มาบัดนี้ ผานไถมัน มันลงลึกมันก็ตะกุยบัดนี้ ข้อยก็เลยว่าโอ๊ย ข้อยว่าจอด ข้อยว่าจั่งซี้ เปลี่ยนล้อรถไถใหม่ ข้อยว่าจั่งซี้ มันถูกทางแล้วว่าซั้นว่าเพิ่นยังเถียงเราอยู่เดะ เพิ่นเถียงเรา หือ ว่าบักแตงเหี่ย โทษดอกจักหน่อยมันเถียงเราว่ามันถูกทางแล้วว่าซั้นว่าเพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่าถูกจั่งใดข้อยว่า ข้อยลองเจ้าเปลี่ยนเบิ่งทางที่ข้อยบอกเบิ่งดู เอาแหมคันบ่ไถง่ายโลดข้อยว่า เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่บัดนี้ พอล้อรถไถมันถูกทางแล้วมันก็แล่นรวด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 มันก็ไถง่ายบัดนี้พี่น้อง หั้นล่ะข้อยว่า บ่ฟังความเมียสิฟังความไผข้อยว่า หัวว่าซั้นเพิ่นว่า คันแม่นข้อยบ่ย่างไปส่องเบิ่งแล้วคือสิบืนอยู่หั้นล่ะ คือจั่งแม่นคนจั่งแม่นรถไถ เมื่อยว่าซั้นเพิ่นว่า บ่ให้เมื่อยจั่งใดเนาะ ข้อยไปเว้าสู่อีพ่อฟัง อีพ่อหัว คือจั่งมันบ่เที่ยง เนาะแม่นบ่ อื้อ โลเคชันข้อยจักอิหยังเป็นหยัง โอ๊ยว่าซั้น ไคตัวเอ็นบ่เข้าเกลี้ยงว่าซั้นพ่อใหญ่ว่า อีพ่อข้อย อื่นเขาเกี้ยงก็คือเราก็สิจับเราสิเจ็บ อินเขาเกี้ยงภาษาอีสานเนาะ ภาษาไทยจักว่าหยังดอกแต่ว่ารู้แต่ว่าเราสิเจ็บหม้องหลัง หม้องแขนเรานี่หม้องกล้ามแขนเรานี่มันสิเจ็บหม้องนี้ บืนอยู่หั้นจั่งว่า จากมื้อนั้นมาคล่องเลยก็ยังว่า ปีต่อต่อมาบ่ได้บอกยากเลย แหนมแหนมหมู อืม ซักตอนข้าวปุ้นจนมุนเลยเลย ฟังเพลินๆนะจ๊ะ บอกให้ฟังขำๆอย่าไปคิดหยังหลาย อิหยังคือกัน ทุกอย่าง บ่มีผู้ใดเป็นมาแต่เกิด ทุกอย่างมันต้องลอง มันต้องมีจุดเริ่มต้นแม่นบ่ ซุมื้อนี้ไถบ่ไหวแล้วเฒ่าแล้ว เทิงบ่ค่อยแข็งแรงคือแต่เก่านำ ได้แต่ยืนเบิ่ง โอ้ยโดนแล้ว บ่แม่นหมู่เจ้าคิดฮอดข้อยเดะ มานี่ มาเพราะว่าข้อยคิดฮอดหมู่เจ้า <laughs> เงินที่จากออกตนล่ะ ของข้อยเอียงหรือข้อยนั่งบ่เอียง อยู่ดีมีแรงปลอดโรคปลอดภัยผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็รวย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 ร้อยล้านพันล้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง